อ่ะเห็นล่าสุด
เห็นมีข่าวว่าจะแต่งงานจริงไหมคะแม่
อ๋อช่วงนี้ดูหน้าตาเอิบอิ่มนะแม่
เลย
เออ
นะมีความรักมีอะไรยังไงหรือเปล่า
อิ่มเพราะอ้วนหรือเปล่า
ค่ะ
ดูสดใส
อิ่มเพราะอ้วนหรือเปล่า
เหมือนวัยเด็กอีกครั้ง
หมอดีอะเนาะ
เออ
เออไม่ได้ศัลยกรรมใช่ไหมคะ
บ้าไม่เราข้ามเราไม่คุยเรื่องนี้สิไม่ค่อยชิน
เห็นบอกว่าตอนนี้กำลัง
เออ
in love จริงไหมคะ
จริงไหมคะ
ตอบไปเถอะแม่
เออถึงขนาดนี้นะแม่
ตอบไปแม่ตอบ
จะมา in love อะไรในวัย50กว่า
มันมีได้ค่ะแม่
มันมีไหมล่ะมันมีได้
ก็มีได
ค้วามรักเกิดได้ทุกวัยค่ะแม่ค่ะ
มีได้
ก็เลือกไม่ถูกอยู่ค่ะว่าจะเลือกใคร
อ่าล่ะแปลว่ามีจริง
เออ
เด็กเหมือนเดิมหรือยังไงคะแม่ ถามเลย
แปลว่าตอนนี้มีคนคุยใช่ไหม
คุยค่ะ
อ่าหัวใจสีชมพู
เป็น คนไทยหรือเป็นคนต่างชาติเพราะตอนนี้เห็นชีวิตไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยอยู่แต่ต่างชาติ
ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทย เออ
เออ ตอบค่ะแม่
ไปประเทศไหนบ่อยก็ประเทศนั้นล่ะค่ะ
เอาล่ะ
ก็มันระหว่างยุโรปกับญี่ปุ่นน่ะเดาไม่ถูกพูดมาเลย
ประเทศไหนบ้างคะ
เดี๋ยวชัดๆแล้วจะแจ้งให้น้องๆฟัง
อ่า
แล้วก็แจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คือวันนี้เราเป็นสเปคสายฝอไปแล้วยังไงบ้างคะ
แต่ขออนุญาตบอกเลิกคุณจิวก่อนได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้
มานั่งคุมอยู่
ไม่เป็นไรค่ะนั้น
คือณตอนนี้สเปคยังเหมือนเดิมยังเด็กเหมือนเดิมไหมคะ
<laughs> เอาที่ดูที่กระเป๋าดีกว่าค่ะ
อืม
เออ
กระเป๋าเราหรือกระเป๋าเขาคะ
กระเป๋าเขากระเป๋าเขาฮัลโหล
คือกลับมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โสดมานาน
แม่ก็เปิดตลอดนะ
เออ
เปิดตลอดไม่เคยปิดเลย
ไม่เคยผิด
แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยกับใครที่ไหนเรื่องความรักครั้งนี้
ก็คือ ใช่ค่ะก็เลือกอยู่นะคะ ก็เลือกหนักด้วยค่ะเพราะว่าด้วยอายุที่เยอะขึ้นนะคะก็อาจจะต้องมีข้อแม้เยอะขึ้นก็เลือกเยอะขึ้นเปิดก็คงจะต้องดูอีกทีค่ะว่าจะเปิดไหมเปิดปิดปิดก็น่ารักดีนะคะ
ค่ะ
แต่ความรักก็อายุน้อยกว่า เหมือนเดิม คิดว่าจะเป็นข่าวฮือฮาไหมถ้าเปิดตัวอีกรอบหนึ่ง
ใกล้เคียง ก็คืออยู่ค่ะ คือดีคือดีคือดีคือ
คือดี
ค่ะ
ดีคือดีน่าจะดีนะ
คือคนไทยหรือต่างชาติคะ
ฝรั่งเขาบอกแล้ว
ฝรั่งแล้วบอก
ย้ำเลย
ฝรั่งไม่ใช่คน
แล้ว
เอเชียหรือฝรั่ง
ไทยเออ
เอเชียหรือยุโรป
ยุโรปยุโรป
แม่เอายุโรปเลย
ยุโรป
เลิกลักละแม่ไว้ตอบละ
เออ
ตอนนี้คุยแบบไปขั้นไหนแล้ว
ยุโรป เออ
คุยแบบไปขั้นไหนแล้ว
ขั้นไหน ขั้นไหน
ท่านนี้ไม่มีจีบแล้วคบเลยใช่ไหม
คุยกันอยู่แอปแอป
อ๋อ
ตอนนี้
อ่า
ไม่ตอบแบบดาราไม่ตอบแบบ
แอปแอป
คุยกันได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะในการคุยกันระดับความสัมพันธ์การคุยอติเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แม่
ดารา
เต็ม100%
เอาแบบคนโตคุยกันเนาะ
อ่า
เออ
จับมือหลวมๆกอด
ค่ะ
อ่า
หลวมๆคิดถึง
ค่ะ
อ่ะก่อนแล้วเหรอก่อนแล้วเหรอ
ตลอดเวลา อุ้ย
เออ
เออ
อ่ะก็แสดงว่าคือก็มากกว่า50%แล้วสิ
90
คุยเรื่องบุญเนาะ
อ่าโอเค
คุยเรื่องบุญ
ไม่ทำไมไม่เปิดตัวความรักไปเลยเพราะก่อนหน้านี้เราก็โดนกล่าวหาว่าไปเป็นมือที่สามของ นักร้องดังคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเปิดตัวไปจะได้จบจบจะได้ไม่ต้องมีใครมาโดนด่าไม่ต้องมีใครมานั่งฟ้องเราอะไรอย่างเงี้ย
ใครฟ้องเรานี่แหละจะไปฟ้อง
เราฟ้องเขา
เออเออ
เขา ก็ ไม่น่าจะต้องเปิดเพราะว่าจะโดนกล่าวหาเพราะว่าเรื่องกล่าวหาโดนกล่าวหานี่มันโดนกล่าวหาตั้งแต่ ไหนแต่ไรจนชินแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอธิบายให้ใคร มาเข้าใจเราทุกเรื่องไม่จำเป็นเพียงแต่เราก็มีความสุขในส่วนของเราอันนี้ พอแล้วค่ะ
จริงๆในความประสงค์ดีของเราแต่กลับทำให้โดนด่าแล้วเราถึงขั้นมีการฟ้องร้องตอนนี้ก็คือยังเดินหน้าฟ้องอยู่ไหมหรือว่า ไม่ฟ้องแล้ว
ก็ตอนนั้นมีคนเข้าใจผิดนะคะแล้วก็ไปโพสต์เรียกได้ว่าหมิ่นแล้วก็ประจานนะคะก็ตอนนั้นก็ไปแจ้งความ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้ทำความเข้าใจพูดคุยกันกับพี่ๆน้องๆนักข่าวนะคะว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ที่นำไปลงแบบนั้นทำให้คนเข้าใจผิดแต่เราไม่ได้มีอะไรกับพี่ๆน้องๆนักข่าวเลยอันนี้เข้าใจในการทำงานทั้งหมดเลยแต่มีคนนำไปโพสต์เป็นประเด็นต่อ
ค่ะ
ว่าทำให้ทุกคนเข้าใจผิดอันนั้นน่ะคือรู้สึกว่ามันมากไปแต่ทีเนี้ยสาเหตุที่ ไม่ดำเนินการต่อต้องอย่างนี้คือเราไม่อยากจะคุยกับคน toxic
อืม
ไม่อยากคุยกับเรื่องลบๆเราไม่มีเวลาที่จะเสียเวลากับเรื่องพวกนั้นนะคะเพราะว่าขอโฟกัสเรื่องงานเรื่องหาเงินดีกว่าก็จะสบายใจกว่าแล้วก็มีความสุขมากกว่าที่จะไปคุยกับคนที่คุยเรื่องลบๆในส่วนตัวคิดแบบนั้นมากกว่า
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดตอนนี้ระหว่างเรากับน้องชายที่เป็นนักร้องคนนั้น
ค่ะ
ยังมีความสานสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องยังเหมือนเดิมหรือว่าแตกหักไปเลย
ก็หลังจากที่เราอย่าใช้คำว่าปกป้องนะคะใช้คำว่าพูดในส่วนที่เราจำเป็นต้องพูด ที่ผ่านมาก็เจอน้องๆนักข่าวก็พูดความจริงมาโดยตลอดนะคะแต่ในส่วนที่เวลาเจอน้องๆแล้ว ไม่เคยหลีกเลี่ยงที่จะต้องพูดแต่พูดในส่วนของตัวเองที่พอที่จะพูดได้เท่านั้นแต่พอมันเห็นมันเป็นผลกระทบกับเราชีวิตเรามากๆทำให้ ภรรยา ของน้องเขาเข้าใจผิดและนำไปโพสต์หมิ่นประมาทแบบนั้นเรารู้สึกว่าขั้นแรกเราได้เตือนเขาว่าให้ไปบอกภรรยาของเขาว่าให้หยุด การกระทำแบบนี้นะคะมันไม่ดีเพราะเขารู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นพี่สาวที่เขาต้องเคารพมันไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดอย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดทีนี้ตัวน้องผู้ชายบอกว่าไปปรามแล้วยังทำอยู่มีการ inbox มาหรือว่าทำ account หลุม มาเม้นใน
มาด่าเรา
มาว่าเราใน Facebook แบบอันเนี้ยมันมากเกินไปเราก็เลยบอกว่างั้นเราก็ต้องพี่จะไม่ยุ่งกับน้องอีกแล้วนะคะแล้วก็จะไม่คุยกับน้องอีกแล้วถ้าน้องยัง อันนี้ต้องพูดความจริงอะนะคะถ้าน้องกลับไป กลับไปเป็นเหมือนเดิม พี่คนนี้อยู่ที่เดิมแต่อาจจะไม่ได้ให้คำปรึกษาเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเวลาน้องด่ากันไปด่ากันหน้าสื่อไปประจานกันไปจัดประจานกันหน้าสื่อแล้วสุดท้ายแล้วน้อง ตัดกันไม่ขาดหรือใดๆอ่ะพี่ก็เตือนน้องเสมอเลยว่าคนเราอ่ะ จะเลิกกันไม่เลิกกันมันก็อาจจะอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งเพราะฉะนั้นอย่าไปด่ากันอย่าไปว่ากันหน้าสื่อพอตอนหลังเรามาจับมือกุมมือกันมากลับมาดีกันแล้วเราจะเอาหน้า
เราก็ต้องกินอาหาร
ใช่แล้ว น้องสองคนจะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วก็จะเดินจูงมือจะเดินกอดกันไปยังไงในสังคมในเมื่อวันนั้นทะเลาะกันด่ากันออกนอกสื่อแล้วพี่ก็เป็นแค่คนนอกเป็นแค่พี่เป็นแค่ป้าที่อยู่ข้างบ้าน เป็นมอบแค่ความห่วงใยเพราะฉะนั้นอย่าลากพี่เข้าไปให้เสียหายด้วยแค่นั้นก็เลยไม่ได้ติดต่อกับน้องอีกเลยค่ะ
กับกรณีนี้จะมีโอกาสฟ้องร้องหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
อย่างที่บอกค่ะไม่อยากจะคุยกับคนที่คิดลบพูดลบแล้วก็มีอะไรลบๆไม่อยากจะเกี่ยวข้องเลยค่ะไม่อยากจะเจอด้วยซ้ำค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงคู่กรณีหรือคนที่เอาเราไปแขวนหรือมองในด้านลบบ้างคะ
ไม่ฝากอะไรถึงเขาเลยอะเพราะว่าเดินข้ามมาไกลมากแล้วเดินไกลอยู่ไกลๆขออยู่ไกลๆไม่ยุ่งไม่เกี่ยวจะดีที่สุดค่ะต่างคนต่างอยู่แล้วก็ห่วงแบบห่างๆแต่ให้เป็นห่วงแล้วก็ให้เป็นพี่สาวที่ดูแลแล้วก็ห่วงใยน้องเหมือนเดิมไม่เป็นค่ะไม่เป็นแล้วค่ะ เข็ดค่ะ
ใช้หนี้นักข่าวไหมคะ
ฮะ
ใช้หนี้นักข่าวไหมคะ
อะไรนะคะ
ใช้หนี้นักข่าวไหมคะ
ฮะ
ใช้หนี้นักข่าวไหมคะ อุ้ยแรง
แรงมาก
เรื่องนี้แหละ
เออ
เรื่องนี้แหละที่เป็นประเด็นจุดเริ่มต้นเวลาน้องๆมางานบุญพี่จัดงานบุญบ่อยแล้วเวลาเลิกแบบว่าหมดสัมภาษณ์แล้วทุกคน5
นี่คือจุดเริ่มต้นเนาะ
4 3บทสัมภาษณ์พี่ก็จะพูดว่าน้องๆนักข่าวครับพี่จะไปใช้หนี้น้องๆนะคะเดี๋ยวขอบคุณมากเลยที่มางานพี่เดี๋ยวพี่ไปใช้หนี้คำว่าใช้หนี้ของพี่แปลว่าใช้หนี้นักข่าวเพราะเป็นหนี้บุญคุณน้องๆนักข่าวมาช่วยงานบุญเราเวลาน้องๆมีงานบวชงานแต่งงานอะไรที่บ้านหรือออฟฟิศอ่ะให้บอกเลยพี่จะ ไปทำงานใช้หนี้น้องๆนี่คือสิ่งที่พี่อยากจะสื่อไม่ได้คิดว่าจะไปใช้หนี้ให้น้องชายหรือใครเลยที่เอาไปประจานหรือเอาไปลง ในโซเชียลหรือลงข่าวไม่ได้คนละเรื่องเลยค่ะที่บอกใช้หนี้คือใช้หนี้นักข่าว
เคลียร์ค่ะ
ค่ะเคลียร์นะคะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งพี่ปิ่มหน่อย
ะ